พูนทรัพย์สวัสดีค่ะ วันนี้ทางเรามีสินค้าใหม่ เป็นงานเข็มกลัดสวยๆ มาแนะนำค่ะ แม่ๆท่านไหนที่เป็นสายออกงาน งานสังสรรค์พบปะผู้คน หรือว่างานมงคลต่างๆ ไม่ควรพลาดเครื่องประดับชิ้นนี้กันนะคะ ขอแนะนำที่งานพลอยก่อนค่ะ มาในดีไซน์ของผีเสื้อ ให้ความหวานละมุนไปกับสีสันที่สดใสของพลอยหลากหลายสี ที่ทางร้านเราคัดเนื้อพลอยมาให้แม่ๆด้วยมือทุกเม็ดเลยค่ะ พร้อมฝังลงบนตัวเรือนงานทองชุบทองเหลือง งานทองแท้เดียวกับร้านทองเยาวราช และนี่นะคะจะเป็นด้านหลังของเข็มกลัดค่ะ ฝังเพชรมาให้อย่างดีเลยทีเดียว หรือจะเพิ่มความหรูหราระยิบระยับไปกับเข็มกลัดเพชรในดีไซน์ของผีเสื้อเช่นเดียวกันเลยค่ะ งานเข็มกลัดชิ้นนี้ใช้เทคนิคการฝังแบบจับหนามเตย โดยงานฝังเพชรแบบนี้จะเน้นชูให้เพชรโดดเด่น ชูความสวยสง่าให้กับเพชรอย่างมาก ทั้งยังช่วยให้เพชรดูประกายมากขึ้นตามไปอีกด้วยค่ะ เข็มกลัดทั้งสองชิ้นนี้สามารถนำไปห้อยกับล็อกเก็ต หรือจะห้อยกับพระดีๆสักองค์ก็ได้นะคะ และด้านหลังของเครื่องประดับชิ้นนี้จะมีก้ามปูห้อยไปให้ด้วยนะคะ แม่ๆที่ซื้อไปหากมีล็อกเก็ตสวยๆ หรือว่าจี้พระดีๆสักองค์ สามารถนำมาห้อยติดกันแบบนี้ได้เลยค่ะ แล้วหากแม่ๆท่านไหนค่ะ สนใจเข็มกลัดสวยๆ ดีไซน์เก๋ๆไม่ซ้ำใครแบบนี้ สามารถทักเข้ามาสั่งซื้อกับเราได้เลยค่ะ ทางเรามีบริการดูแลตลอดอายุการใช้งาน และยังมีใบรับประกันทุกชิ้น ให้อุ่นใจได้เลยว่าหลังซื้อสินค้าไปแล้ว จะมีบริการดีๆคอยดูแลคุณอยู่แน่นอนค่ะ หากไม่อยากพลาดสินค้าเข้าใหม่ สวยเก๋ไม่ซ้ำใครแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามเพจของทางพูนทรัพย์ไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณแม่ๆทุกท่านที่รับชมกันมาค่ะ สวัสดีค่ะ
พูนทรัพย์ แก่นแท้เครื่องประดับไทย